เออ ใช่ฮะ เกมนี้อีกแล้วนะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม DeathSoul และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Mindustry นะฮะ ที่ผมควรจะเลิกไปแล้วนะฮะ คราวนี้จะเป็นด่านอะไรดี มันไม่มีด่านที่ล็อกแล้วใช่ไหม อันนี้คือมันปลดล็อกต้องเล่นด่าน ไม่ต้อง research Steam Generator ก่อน ซึ่งมันก็ เอ่อ อยู่ไหนวะ นี่คือนั่นคิลิน คลิน น่าจะเป็นคลินนะฮะ เผาทรายและ lead เพื่อไปสู่กระจกนะฮะมาถึงเมน meta glass น่าจะเป็นกระจกที่แข็งขึ้นนะ อะไรประมาณนั้นแหละใช้กาไฟหกร้อยหกสิบโอเยอะมาก ผมต้องการนี่นะฮะ Steam Generator นะฮะ เพื่อสำหรับมาที่ดาวดวงนี้นะ ไม่ใช่ตรงนี้ ที่ตรงนี้นะฮะ Biomass Facility นะฮะ <laughs> โอเค สักครู่นะฮะ หาแร่แป๊บหนึ่ง มาดาวดวงนี้ที่ไรมันช่างเจ็บปวดแสนใจเหลือเกินอะมันหายไปครึ่งแถบเลยอะโอ้ไม่นะ มันจะโหดร้าย <laughs> โหดร้ายกับข้าซะจริงๆเลยอะผมต้องการอะไรนะลืมไปแล้ว Steam Generator ซึ่งผมขาดแค่ซิลิคอนกับกาไฟไม่แค่ละเยอะเลยซิลิคอนกับกาไฟเหรอ อันนี้คือแหล่งผลิตกาไฟ ผมได้วิธีใหม่อยู่ในการผลิตมานะผมเพิ่งจะคิดค้นได้ไม่นานมานี้เองลองดูหน่อยดิ <laughs> ลองหน่อยวิธีนี้นะฮะใช่ฮะ <laughs> มันคือการแบ่งตั้งแต่ตอนนี้แล้วค่อยๆแบ่งเข้าอย่างนี้นะฮะทีนี้มันก็จะสามารถเข้าได้ทุกตัวแล้วนะฮะโดยที่ไม่ต้องมีปัญหาอะไรนะ <laughs> โคตร genius ส่วนการออกก็ปกตินะคือออกมาแบบนี้นะฮะแล้วก็ไปเข้าร่วมกับอันก่อนได้เลยนะฮะนี่เขาเนี่ยแบบ perfect นะฮะเพียบเลยที่ถ่านหินไม่น่าพอนะต้องการถ่านหินเพิ่มแน่นอนแต่โลกนี้ถ่านหินมันไม่ค่อยมีอะดิผมว่าจะต้องเป็นโลกเก่านะเพราะถ่านหินมันค่อนข้างจะเยอะเลยโลกเก่าเนี่ยหรือมัน <laughs> โลกนี้มันขาดแคลนเหลือเกินแต่มันก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่มีทรายนะซึ่งทรายมันมีแค่โลกนี้นะตัวนี้ใช้ทรายปะเออนี่ก็ทรายนี่หว่าผมใช้ตัวนี้ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำแล้วลืมตัวนี้มีกาวไฟผลิตขั้นสูงแล้วอ๋อซิลิคอนนะฮะใช่ซิลิคอนมันขึ้นค่อนข้างจะช้านะเพราะว่านี่มันขึ้นแบบค่อนข้างเร็วแล้วเพราะมันตาผลิตมันอยู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าก็เยอะอยู่นะแต่มันก็ต้องแบ่งไปทำอันนี้ด้วยซึ่งมันก็เลยทำให้ต้องสูญเสียสิ่งที่เรียกว่ามันคือ overflow gate ด้วยสิทำซิลิคอนก่อนซึ่งมันก็ซิลิคอนเหรอไม่ดีกว่าเอาไปนะฮะไม่ต้องมีแล้วซิลิคอนส่วนทรายแกเข้าฐานได้เลยไม่ต้องกังวลเออฉันจะไม่เอาแกไว้แล้วเดี๋ยวนะเอาเข้าฐานตรงไหนแล้วลืม <laughs> ตรงนี้ใช่ไหมน่าจะตรงนี้นะเอานี่ออกแล้วก็ลงฐานไปเลยฉันไม่เอาแกไว้แล้วเจ้าทรายแต่มันตันแล้วนี่หว่าแต่ก็ตันแล้วนะช่างมันเถอะเพราะว่าผมว่ามันต้องใช้ถ่านหินเนี่ยไปกับไอ้เนี่ยเยอะๆน่าจะได้แบบได้เยอะๆเลยอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียถ่านหินไปค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวผมจะเอาถ่านหินกับทรายข้างบนแทนนะฮะน้อยเหลือเกินมีแค่นี้เองเนี่ยจะพอสักกาไฟไหมเนี่ยเศร้าจังกาไฟของผม <laughs> ไม่มีไฟเอ้ยไม่ใช่ไฟฟ้าเปล่าวะไม่ใช่เนาะโอเคไม่ใช่นะมาที่แหล่งผลิตเอ่ออันใหม่ผมนะฮะคราวนี้ผมจะใช้เป็นแหล่งผลิตในการทำเอ่ออะไรนะลืมชื่อไปแล้วเอ่ออะไรสักอย่างแหละลืมก่อนนึกก่อนนะ <laughs> อ่ะเต็มเต็มเอามารวมกันเหมือนเดิมซ้ำสูตรเดิมโอเคอันนี้คือถ่านหินที่จะมารวมกันตรงนี้แล้วโอเคถ่านหินพร้อมผมต้องทำต้องต้องทำต้องทำอันนี้ใช่ป่าวะได้ไม่ใช่นี่หว่าต้องการซิลิคอนซิลิคอนคืออันนี้นะซิลิคอน <laughs> ซิลิคอน smelter นะฮะใช้ถ่านหนึ่งกับทรายสองโอเค น่าจะพอไหว ก็คือสูตรเดิมนะฮะ วางอย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่าผิดไปสักประมาณเท่านี้ มีเราเตอร์ในการแบ่งก่อนจะถึงโคตรเทพโคตร genius ต่อไปคือทรายนะฮะ ก็เอาจากตรงนี้ได้เลยมากมายมหาศาลนะทราย เริ่มจากตรงไหนดี เยอะเหลือเกิน <laughs> เยอะแสนจะเยอะ ประมาณนี้น่าจะได้นะฮะ ทรายเข้า อันนี้เข้า เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ถ้าเกิดมันทำอย่างนี้มันจะออกยังไงวะ ลืมไปเลยนะฮะ เดี๋ยวแก้ใหม่ก่อนนะฮะ ไม่ได้ด้วยสิที่มันทำไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดทำอย่างนี้ล่ะ มันไม่ได้อะมันต้องเอา เราเตอร์อันนี้ไว้อะ ทำยังไงดีวะ มันต้องมีวิธีสินะ ถ้าเกิดผมใช้เป็นสะพานล่ะ ใส่เข้าวะ มันถ้าจะเข้าอยู่นะฮะ เนี่ยมันเข้าเรื่อยๆเลย item เต็มสิบ อันนี้คือใส่เข้าเต็มแล้ว ก็เข้าได้ เอ้ยใช้ได้นะแผนนี้ ฉันต้องแก้หน่อยนิดนึง เอ่อ ทีนี้ก็จะเป็นสะพานเข้ามาแบบเรื่อยๆเลย เข้ามา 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 และเข้ามา อันนี้เข้าอย่างนี้ เหมือนมีไม่อยากไม่ใช่นะ <laughs> มีไม่อยากไม่ใช่ อันนี้ออกดิ แคบอ่ะ ไม่ได้ ได้อยู่นะใช้ได้เลย แผนนี้ใช้ได้นะฮะ ลองลองไฟดิ จะได้รู้ว่าช่างงานได้จริงเปล่านะ โคตรเทพอ่ะ โคตรโหด สมองผมนี่มันโคตรอัจฉริยะ <laughs> ยูโห สุดยอด ออกมาเทียบเลยนะฮะ ออกเทียบ ทีนี้แหละสบายละ มากมายมหาศาลนะฮะ แต่ต้องเอาเข้าฐานยังไงดิสิ มันมันค่อนข้างไกลฐานด้วย <laughs> ต้องคิดดีๆนะ เอาเข้าฐานยังไงเนี่ย เรื่องใหญ่นะเนี่ย เข้าๆลงมาก่อนแล้วกันนะ จะได้แบบ ให้มันผลิตไปเรื่อยๆนะ ยังไงดีวะ ไปทางซ้ายก็น่าจะเออพอได้อยู่แหละนะ บูสตันเรามีปัญหาแล้ว ปัญหาคือมันเข้าไม่ได้แล้ว มันเต็มทุกช่องเลยนะฮะ ไม่เป็นไรมั้ง น่าจะพอข้ามได้นะตอนนี้ เดี๋ยวนะ เอ่อ ทองแดงมาจากไหนอะ อ๋อ นี่มันแบ่งเข้ามาด้วย ไม่ได้ ไม่ได้ อย่าเข้ามา นี่มันทรัพย์สินส่วนตัวของฉันนะ แกไม่มีสิทธิ์นะ <laughs> แกไม่มีสิทธิ์มาแบ่งเข้ามาเพิ่ม ไม่ได้ หยุด อย่า อย่าทำอย่างนี้เลย มันไม่ดีหรอก ผมต้องข้ามไปให้ได้นะ เพื่อมาสู่ฝั่งนี้นะฮะ มันจะเข้าไม่ได้นะ ไม่งั้นบุสซันจะเจอปัญหานะ <laughs> บุสซัน โอเค อย่างนี้เราจะพอได้อยู่นะ โอเค เยี่ยมนะ มาอย่างนี้ไงซิลิคอนมาแล้วนะฮะ เพียบเลย โอ้โห มาเป็นตับเลยอะ โอ้โหดู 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 สุดๆอะ ที่ได้เข้าแบบขึ้นแบบวิต่อวิแน่นอน แต่ว่าตะกาวไฟตอนนี้มันเริ่มช้าแทนแล้วนะ สามร้อยเองอะ ไม่มีดี <laughs> ไม่มีดีเร็วกว่านี้แล้วเหรอ มันถ่านหินไม่พอจริงอะ มันไม่ได้อะ ถ่านหินมันต้องไปเอาโลกก่อนนะฮะ ค่อนข้างเยอะเลย ส่วนตัวนี้มันไม่น่าจะมี ไม่น่าส่วนช่วยอะไรนะ มันน้อยไปหน่อยนะฮะ ถ้าเกิดมันเล่นการผลิตตัวนี้ดังดีสิ แต่ตอนนี้มันมีเห็นเห็นอยู่ว่าถ่านหินนั้นมันพอแล้วนะฮะ มันอยู่ที่ปริมาณเครื่องน้อยไปหน่อยนะฮะ ซึ่งวิธีแก้นั้นไม่ยากนะ <laughs> เพิ่มปริมาณเครื่องไปนะฮะ เพราะว่าทรายมันก็ ไม่มี อ๋อ มันขาดทรายนะ ทรายมันเข้าไม่ทันนะฮะ มันต้องเข้าทรายมากกว่านี้ เออ วิธีแก้นั้นก็ไม่ยากนะ เพราะทรายเยอะมากอยู่แล้ว ก็แค่ทำเพิ่มนะฮะ ขุดเพิ่ม ไม่ใช่ปัญหาเลย โอเค ประมาณนี้ก็คือเข้าจากสองฝั่งกันนะ มี เออเออผมผิด มีตรงนี้ก็คือแบบส่งมาเพิ่มเส้นนี้แล้วก็เข้าตรงนี้ด้วยนะ มันก็จะเพิ่มแบบเร็วขึ้นนะสองฝั่งตรงนี้เลย แต่ไม่รู้ว่ามันจะส่งทันหรือเปล่าเราเตอร์เนี่ยน่าจะพอทันอยู่นะ แต่มันยังขาดทรายอยู่เลยอะขึ้นขาดทรายอยู่อะ แล้วมันขึ้นไฟจะหมดแล้วเนี่ย ถ่านหินถ่านหิน ไม่นะถ่านหินของข้าเก็บไม่ไหวแล้วเหรอไหนวะแหล่งผลิตไฟผมอยู่ไหนวะ แหล่งผลิตไฟผมอยู่ตรงนี้นะ ก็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 ใช่นะไม่พอแล้วนะ <laughs> ไม่พอแล้วนะตัวนี้มีนิดหน่อยนะแต่ช่วยผลิตไฟแล้วกันนะจะได้แบบช่วยเพิ่มไฟสักหน่อยมันดูจะขาดขาดละ โอเคประมาณนี้ มาไหลรวมกันเป็นหนึ่งเดียว <laughs> สับโคตรโคตร <laughs> โคตรภาษาไทยเลย และจะถูกแบ่งเข้าไปสู่เราเตอร์เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เป็นแหล่งผลิตไฟเป็น generator พร้อมแบตเตอรี่ด้วย และพร้อมกับที่ส่งแฟเสียงส่งไฟด้วย ส่งมาตรงนี้ส่งมาตรงนี้แล้วก็จะเข้ากับแหล่งผลิตหลักได้นะ โอเคตรงอย่างนี้มันควรจะเชื่อมกันหรือมั้งเชื่อมไหม ไม่รู้แหละเชื่อมแล้วกันนะผมก็จะเชื่อมนะ <laughs> ฐานก็เข้าดีนะโอเค น่าจะได้ไฟเพิ่มนิดหน่อยนะ ทำไมมันมีทรายผสมกับหินนะ อ๋อ มันไม่มีวิธีที่มันเข้าทางเดียวหรอวะแบบใช้อันเดียวเลยอะเข้าทางเดียวอะ มันมาเชื่อมกันอะตัวเนี้ย ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้อะ ไม่เป็นไรเพราะว่ามันแก้ได้นะโอ้สมองผมทำงานหนักอยู่แล้ว สมองสุดอัจฉริยะของผมบอกว่าอย่างนี้เนี่ยใช้ได้นะ <laughs> สมองสุดอัจฉริยะผมบอกแล้ว มันจะได้รับรองแผนนี้ perfect นะฮะ เอ๊ะแต่ว่านี่มันมันอะไรวะเนี่ยมันคือส่งเข้าวันนี้ได้เปล่าวะไม่รู้ว่าผมขอเพิ่มเราเตอร์ตัวนี้แล้วกันที่มันอาจจะส่งเร็วขึ้นนะ มั้งนะไม่รู้เหมือนกันเพราะมันไม่มีถ่านหินปนอยู่แล้วแหละตัวนี้ เช็คสิอันนี้มันมีแร่ค้างสต็อกนะเอาออกไปก่อน ดูดี แต่ทำไมถ่านหินมันไม่มาแล้ววะ มันกำลังเข้าเติมอยู่เนาะแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆมามั้งควรจะเป็นอย่างนั้นมั้ง มาไหม อันนี้ล้างสต็อกก่อนไม่รู้อะผมขอเคลียร์หน่อยแล้วกันนะ อันเนี้ยมันจะค้างสต็อกนะฮะ ค้างเอ่อมันอาจจะค้างสต็อกอยู่ ถ่านหิน เดี๋ยวนะมีบางอย่างไม่ใช่แล้วนะฮะ มันมันปนกันอ่ะ นี่มันช่องของทรายนะจะมาได้ไง นี่คือ bridge bridge มันไม่ควรจะส่งแร่เข้ามาอย่างนี้สิ bridge มันควรจะเข้าแบบ เดี๋ยว bridge มันคืออย่างนี้มานี่ แล้วมันจะส่งออกแบบสามทางซึ่งมันจะเข้านี่ด้วย ไม่มันคือ junction มันไม่ควรจะมีแร่เข้า junction ได้ <laughs> เข้าใจไหมถูกไหม junction มันไม่ได้เข้าได้ไง มันเป็นทางมันเป็นทางแบบข้ามทางข้ามอ่ะมันไม่ควรจะมีแร่เข้ามาจากฝั่งอื่นได้สิ มันทำพลาดไปเหรอ ช่วยไม่ได้สมองสุดอัจฉริยะของฉันทำไงตอนนี้แล้วกันนะฉันฝังนะ <laughs> ฉันฝากอะไรด้วยสมองฉัน ฉันเชื่อว่าทำได้แป๊บนึงนะขอคิดก่อน สามสิบนาทีผ่านไป โอเค ผมว่าได้แล้วนะสมองสุดอัจฉริยะของผมมันบอกอย่างนั้นนะฮะ <laughs> มันบอกผมอีกแล้วนะว่าตอนนี้ต้อง perfect แน่นอนนะฮะคือ ผมใช้เป็น distributor นะฮะใช่อ่านสองรอบแล้วนะ <laughs> อ่านสองรอบคือมันจะแบ่งแร่เนี่ยออกเป็นหลายๆอันใช่ไหมผมก็ใช้หลักการนั้นนะการแบ่งเนี่ยออกมาเฉพาะแร่นี้แล้วก็ส่งแบบเฉพาะแร่นี้นะฮะใช่ไอ้นี่ก็คือแบ่งเฉพาะทรายแล้วก็ส่งออกมาเฉพาะทรายเฉพาะเส้นทรายเข้านี่ถ่านหินเข้าทรายเข้าถ่านหินเข้าทรายเข้าอันนี้เฉพาะเลยนะแยกกันเลยนะเป็น junction นี่คือทางแยกแบบนี้เลยนะแยกแบบนี้เลยนะแต่บล็อกต่อบล็อกเลยนะไม่มีไอ้เราเตอร์มาคอยส่งโมโซ่เลยนะทีนี้น่าจะ perfect นะฮะนี่คือทรายเข้าถ่านหินหมดแล้วทีนี้ใช้ได้นะฮะ น่าจะโอเคแล้วแหละตอนนี้น่าจะขาดแค่ถ่านหินนะในการทำงานโอเคตอนนี้มีอยู่แฮะเอามาด้วยอันนี้มันไม่ได้ใช้งานละทุบไปเลย มีอีกไหมหนอถ่านหินน่ะ หมดแล้วจริงเหรอมีแค่นี้นะฮะใช่หมดแล้วนะฮะมีแค่นี้เอ๊ะมีนิดหน่อยแฮะแต่มันน่าจะเข้าไปไม่ได้แล้วมันเต็มแล้วนะฮะตรงนี้ ดูเหมือนทรายจะไม่พอนะฮะหรือเปล่านะใช่เหมือนทรายมันจะยังไม่พอนะฮะต้องแบงต้องการทรายเพิ่มอีกอ๋อไม่สิมันน่าจะพออยู่แล้วนะเพียงแค่ผมเอาอันนี้ออกแล้วก็ทำอย่างนี้ซะ อาจจะไม่ใช่จะดีแฮะมันมันเนี่ยมันแคบไปหน่อยอะ <laughs> พอเราทำอะไรไม่ได้เลยมันแคบเกินไปอะ ผมไม่ได้แค่ปล่อยให้มันเยอะขึ้นนะแบบทรายอัดแน่นขึ้นนะในแต่ละบล็อกอะ มันเพิ่มไม่ได้แล้วอะเพราะว่าช่องมันเต็มนะเอาเข้าไม่ได้แล้ว เว้นแต่จะเอาเข้าจากข้างล่างซึ่งมันต้องเป็นทางออกด้วยสิคงไม่ได้นะแต่ว่าน่าจะพอแล้วแหละ Steam Generator ขัดขัดนิดหน่อยนะแป๊บนึงฮัลโหลคือชั่วโมงแล้วนะผม <laughs> อัดมาครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้เริ่มคลิปหลักเลยนะฮะในการไปสู่ดาวใหม่นะฮะเอ้ย แผนที่ใหม่นะ ว่าแต่อันนี้มันเออ เอฟเฟกต์ใหม่เหรอหิมะเนี่ยผมจำได้มันไม่เคยมีนะเป็นฤดูกาลเหรอ เอ๊ะมันมีอยู่แล้วผมจำไม่ได้ พอแล้วมั้งเนี่ยน่าจะได้แล้วนะ Steam Generator ครบแล้วนะฮะอ่า research มันซะมาละ New Content Unlock นะฮะ Steam Generator ใช้ในการผลิตไฟฟ้าจากการเผาไหม้ของน้ำนะฮะ เยี่ยมเลยและการดูดน้ำล่ะ อันนี้คือ Solar Panel นะฮะใช้สำหรับการ เอ่อผลิตไฟฟ้าแบบเล็กๆจากพลังงานของแสงอาทิตย์นะฮะก็ดีใช้ได้เลย อ่ะออกมาก่อนสิ Biomass มาแล้วนะเป็นระดับ medium นะคือยากนะใช่ <laughs> ยากในระดับปกติโอ้ยไม่ได้หอแล้วไม่ใช่ถ่านหินด้วยถ่านหินบ้าเอ้ยมัน launch จาก Ground Zero ผมเลือกดาวได้ไหมว่าจะเอาดาวจากเอาดาวลงอะไรอ่ะ คือผมเลือกแร่ไม่ได้เหรอเอ้ยหรือว่าผมเลือกได้วะ ถ้าเกิดผมเพิ่มเนี่ย ไม่ได้ เอ๊ะ มันมันคือยังไงอ่ะผมทำยังไงอ่ะ <laughs> ผมสามารถเลือกกันได้หรือเปล่าหรือยังไง ต้องเอาจาก Ground Zero เท่านั้นเหรอเออมันรู้แหละได้แล้วนะก็โอเคนะเลือกดาวได้เหรอมันเลือกดาวได้เหรอเลือกดาวสิผมอยากเอาดาวจากดาวดวงอื่นอ่ะมันทำไม่ได้เหรอ ทำยังไงวะ <laughs> ทำยังไงอ่ะ จะเพิ่มนี้ก็ไม่ได้ด้วยดิมันไม่มีใน Ground Zero นะ ช่างแม่งเหอะไปเลยกลับมาแล้วล่ะ ตึงเหมือนเดิมตามแผนเดิมและไอ้นี่คือต้นอะไรเนี่ยน่าจะเป็นรากไม้ประมาณต่างๆนานานะเมื่อกี้มีแด้ด้วยผมมองไม่ทันนะ เออว่าแต่ผมจะเก็บน้ำยังไงวะ ผมจะไม่ได้ดูซะเลยสินี่เหรอไมโครโปรเซสเซอร์ไม่ใช่นะฮะ Eliminator ก็ไม่ได้ใช่แน่นอนเอ้ยนี่ปืนใหม่นะเป็นปืน Hell นะฮะ เอ่อกระสุนเล็กๆเอ่อที่ศัตรูทำให้ดินนะฮะ ในระยะไกลใช้กาวไฟห้าร้อยเชี่ยเยอะเกิน <laughs> ซอสเหรอสกอสน่าจะเป็นซอสนะเรียกว่าเออน่าจะเป็นซอส เผาศัตรูทางพื้นดิน ในระยะใกล้ด้วย เอ่อ ความแข็งแกร่งมากที่คือในระยะใกล้อะเออประมาณเป็นเครื่องพ่นไฟนะฮะก็ใช้ได้ต้องมีนะแต่กราไฟอีกหกร้อยเชี่ยมันอย่างเยอะเลยแต่ละอย่างถ้าจะเก็บกันตาแตกเลยนะ Ground Factory โรงงานพื้นดินนะฮะ หลักการทำงานคือ เอ่อปล่อยทหารได้นะถ้าทหารออกมาเฮ้ยผมว่าไอ้เนี่ยต้องเอานะฮะแต่ว่าซิลิคอนสองพันห้าร้อยโอ้แม่เจ้าผมคงเก็บสักชาติครึ่งก็จะเต็ม ไม่สิก็จะครบนะฮะเครื่องขุดเจาะที่ดีขึ้นนะฮะและอันนี้ล่ะก็ปกติไม่มีอะไรอันนี้คืออะไรเนี่ยคลีนก็ปกติเนาะไม่มีอะไรนะ Foundation เอ้ยผมว่าไอ้เนี่ยโคตรจะเป็นนะผมต้องมีอันนี้นะฮะมันจะสามารถทำให้ผมสามารถที่จะ มี core เพิ่มได้นะหรือว่ามันไม่รู้มันเป็นโล่หรือเปล่านะไม่รู้มันเป็นโล่ของ core หรือว่าเป็นเป็น core เลยอะมันเหมือนจะเป็น core นะมันมันเขียนว่าเป็น core of the base อะ well armored ป้องกันดีขึ้นและเก็บแร่มากขึ้นผมน่าจะไม่ไม่น่าจะเป็นอันนั้นน่าจะเป็นการอัปเกรดอันนี้มากกว่านะเออผมว่าน่าจะใช่นะฉะนั้นมติออกมาแล้วนะผมต้องกลับไปแก้ไขดาวก่อนนะให้มันแข็งแกร่งกว่านี้นะ <laughs> โอเคผมคงจะไม่เริ่มดาวดวงใหม่นะคงต้องปรับปรุงภายในก่อนนะเพราะมันเริ่มจะ มีปัญหานะฮะเพราะมันเริ่มจะไม่ค่อยผลิตทันละ เออผมต้องไปที่กอนซิโลก่อนเลยเดี๋ยวนะกอนซิโลเหรอ มันไม่มีนั่นน่ะดิแร่อื่นนะมันต้องมีที่อื่นก็ไม่น่าจะใช่นะมันต้องมันไม่มีที่มันนอ medium เออมันมีอยู่ฮะ อ่ะลองดูสิ ไม่มีแร่เหลือเลยสักนิดเดียว พอส่งไปเราใหม่หมดแล้วไม่มีเหลือแล้ว อ๋อหรือมันเลือกดาวเฉพาะดาวที่มันอยู่ใกล้ๆกันถ้าเกิดว่าอยู่ดาวที่มันของที่ใหม่มันจะ ground zero เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่ามันนี่ก็คือเรื่องของ Fossil Forest มาเอ้ยอย่างมันมันหมายความว่าอะไรวะ <laughs> หมายความว่าอะไรฟะฉันไม่เข้าใจอ่ะ น่าผมขอไปแล้วก็สารแล้วกันนะมันน่าจะเยอะดีนะเยอะยากดี <laughs> ยากดี เอาดูซิถ้าเกิดผมเอาอย่างนี้แล้วมันก็จะไปได้อยู่นะเพราะมันมีแร่เหลืออยู่เอาดูซิ เออแผนที่ของเดี๋ยวนี้นะผมมีอะไรที่ผมต้องเก็บมั่ง ปึ้ง อุ้ยแร่เยอะนะฮะ มีอะไรบ้างเนี่ยมองไม่ทัน เอ้ยมันจะบังเนี่ยมันบังอยู่มองไม่เห็นนะเอาแย่เลยพลาด <laughs> ผ่านไปละ เหมือนมันจะมีน้ำอยู่นะฮะใช่น้ำนะฮะน้ำมีไหมเปิดแมปสิดูไม่ได้อีก เอาเยี่ยมเลยอ่ะดูเราได้มันเดินช้าแล้วกัน มีน้ำนะต้องมีทรายนะฮะ แถวน้ำนั่นแหละ สี่นาที Sector Biomass Loss เดี๋ยวนะทุกคน ถ้าเกิด คือเกมเนี่ยมันดำเนินการตลอดเวลาใช่ปะถ้าเกิดผมไม่ออกไม่เกิดผมไม่อยู่ในนั้น ก็เท่ากับว่าเกมมันยังเดินเดินต่อไปเรื่อยๆผมออกมาเวลาเนี้ยมันไม่ได้หยุดด้วย มันก็จะปล่อยมอนมาปกติแล้วมันก็พังคอผมทิ้ง เอ้ยอย่างนี้ก็ได้เลยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ยเกมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เล่นมาห้าภาพเอ้ยท่าเหรอสี่มั้งน่าจะเป็นสี่นะเล่นมาสี่ part เพิ่งรู้นะโอ้โหสุดยอดเลยมีถ่านหินโอ้ยแร่เยอะมากเลยตัวเนี้ยแร่แบบมีไทเทเนียมด้วย เพราะว่าน่าจะยากไม่ใช่น้อยนะ <laughs> มีตั้งยี่สิบห้าเวฟไปแถมมันดูโหดยังไงไม่รู้ด้วย ในน้ำมันนะผมหาไม่เคยเจอ <laughs> ผมยังไม่เจอน้ำเลยอ๋อมันไม่ใช่น้ำนะมันคือก้อนแร่นะตัวนี้ไทเทเนียมทั้งก้อนเลย มันมีมันไม่มีทรายเหรอ dark sand อ๋อโอ้โหเฮียนี่ทรายเหรอเนี่ยฮัลโหล ทั้งแถมทั้งทั้งแผ่นเลยนะทรายเนี่ย เยอะเกินโคตรเยอะอะโอเคดูท่าว่าโลกนี้จะจะยากหน่อยนะผมต้องป้องกันแบบเร่งด่วนนะฮะ ไหนดูสิมันจะบุกมาจากทางไหนกันอะตรงนี้ใช่ไหมมันจะไม่ใช่นะ ไม่ใช่ฝั่งนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมเออตรงนี้นะมันมาถึงตรงนี้มาไม่ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ฝั่งด้านล่างมันมาได้ไหม มันอ้อมมาได้นะมันจะมาตรงนี้มันจะมาแทรกตรงนี้ได้เพื่อมาสู่ฐานด้านในผมนะฮะแสดงผมต้องการตั้งแต่ตรงนี้เลยนะฮะก็แย่จังแล้วมันก็ต้องการสองทางเลยนะกันตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยวุ่นวายตายเลยทำไมมันไม่ทำกันทีเดียววะเออผมก็ต้องกันเออผมอุดได้ด้วยอุด <laughs> อุดได้ลืมไปอุดได้นะฮะ ผมก็น่าจะต้องการแค่วางไอ้นี่ไว้ในการปิดพื้นที่ตรงนี้ไว้นะฮะเพื่อไม่ให้มันเดินผ่านมานะฮะ น่าจะพอไหวนะมีอยู่สองพันหกเชื่อน้อยมากเลยอะทันเปล่าวะ มันจะเปลืองแร่เกลือไปไหมเนี่ย มันจะเกลือไปได้เลยวะ แต่มันช่วยไม่ได้ผมต้องการให้มันไม่ตีตรงนี้ถ้ามันตีแล้วผมจะมีปัญหานะ ผมต้องการให้มันตีแค่ข้างบนเนี่ยเข้าทางเดียวพออะ ส่วนปืนใหม่ผมยังไม่มีด้วยสิมันไม่น่าจะไหวไปเนี่ยถ้าเกิดผมแตกขึ้นมาก็คงจะเป็นเรื่องที่ ปกตินะใช่ <laughs> คงจะเป็นเรื่องปกติแน่เลยอะ อีกสามนาทีนะมันจะมาแล้วผมต้องเตรียมป้องกันนะมั้งเนี่ย เตรียมแผนป้องกันก่อน เออผมกะว่าจะต้องมีกำแพงหนึ่งขั้นอยู่แล้วนะเป็นปกติของเกมนี้นะไม่มีกำแพงคือแตกนะแตก ชัวร์ๆเลย อันต่อไปผมต้องการให้มันเป็นผมอยากให้มันเป็นการรักษานะอยู่ด้านในนะเพื่อแบบเผื่อมีกำแพงสองชั้นอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะช่วยในการรักษาที่ไกลขึ้นนะ น่าจะพอไหวอยู่นะโอเคลองดูสิ มันจะเป็นยังไง เบนเดอร์ รักษาวงประมาณนี้ถ้าเกิดผมมีสองชั้นก็ยังพอไหวอยู่ใช่ไหม เออสองชั้นแล้วก็ยังคงพอไหว โอเคอยู่ละสิ สองชั้นแล้วก็ยังถึงอยู่นะฮะถึงอยู่ ฉะนั้นเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะเผื่ออนาคตต้องแก้ไขในการเพิ่มพื้นที่นะ เอาเป็นว่าน่าจะมีสองชั้นนะเหมือนกันนะฮะ เผื่อมันรักษาไม่พอจริงๆอ่ะต้องการแบบนี้เลยนะแบบแบบขั้นสุดอ่ะ <laughs> เอาแบบขั้นสุดเลยรักษาแบบ เต็มที่ อันนี้ยังพอถึงอยู่ไหมเช็คอีกรอบนึงนะเพื่อความชัวร์ เมนเดอร์ถึงเปล่า เมนเดอร์มันจะถึงนะโอเค แต่สร้างแค่อันเดียวก่อนนะฮะแล้วก็อันนี้อันเดียวก่อนนะฮะนะ เดี๋ยวมันจะไม่พอไม่มีไอเนี่ยไม่พอนะฮะแล้วผมควรจะไปป้องกันฐานก่อนเปล่าวะควรจะกันนี่ก่อนดีวะ ผมต้องการอะไรก่อนนะ <laughs> ต้องการอะไรก่อนดีผมต้องการสักอย่างหนึ่งอะเอาเป็นว่ากันฐานก่อนแล้วนะ ปืนยังมีแค่ปืนเดียวนะคือดูโอนะปืนยังไม่มีนะปืนอื่นเพราะว่ายังค่อนข้างจะแพงเลยนี่คือเนี่ย ดักแซนทุบได้เด้อ คืออะไรอะ มันคือผมจะวางบล็อกไม่ได้เหรอตรงเนี้ย กระดาษเลยว่ะคืออะไรวะ ป้าบอ เฮ้ยอย่าเพิ่งเออผมว่าอย่าเพิ่งสร้างนี่ดีกว่าผมว่ามันยังใช้งานไม่ได้นะลืมไปผมไม่มีไฟฟ้านะฮะ เพราะถ้าเกิดว่าอยากได้ปืนใหม่ผมต้องมีซิลิคอนในปริมาณสูงนะไม่ใช่ซิลิคอนกาไฟนะในปริมาณมากเลยโอ้แย่เลยแฮะ ฉะนั้นตอนนี้ผมต้องใช้ดูโอไปก่อนนะตามแผนปกตินะดูโอไปตัวนี้ เอ่อระยะยิงมันก็ก็เยอะอยู่นะ พอถูถูถ่ายได้ค่อนข้างจะเยอะเลยเอ้ยผิดที่นะ ตรงนี้ต้องเป็นที่สำหรับปืนรักษาในอนาคตนะ <laughs> ปืนรักษา ต้องไปตรงนี้นะ กับตรงนี้ ก็พอยิงถึงอยู่นะ ไม่ได้ขี้เหร่เลย ชั้นสามไปจะเป็นตัวนี้นะ scatter เท่านี้เลย เยอะไปเปล่าวะ ผมยังสามารถเอาแร่เข้าฝั่งนี้ได้อยู่นะ เข้าได้แล้วก็ตรงนี้ก็ยังเข้าได้อยู่นะ ซึ่งเราจะยิง scatter ถึงไหม โคตรไกลอ่ะ น่าจะสบายนะฮะ อันนี้ scatter ไว้ที่หลังนะ ไม่ต้องรีบสร้าง อันนี้ไม่ต้องรีบสร้าง ที่ต้องรีบสร้างนั่นคือ เอา junction ไม่ใช่เราเตอร์เข้านี่นะฮะ เยอะไปปะวะ ไม่หรอมั้ง โอเคได้อยู่แหละ ส่วนแร่ผมจะใช้ปืนเป็นกระสุนทองแดงนะ เพราะมันใช้ได้แค่แร่เดียวกระสุนเนี่ย เพราะว่า <laughs> มันใช้ได้แค่แร่เดียวนะ มันใช้ได้แค่ทองแดง เอ๊ะหรือเปล่าวะ เอ๊ะมันมีกาไฟซิลิคอน โอ้โหเชี่ย กระสุนมันทำได้ทุกแบบเลย เดี๋ยวเราหยุดเวลาก่อน เดี๋ยวมัน <laughs> ผ่านเวลาทั้งหมดนะฮะ เกมนี้เวลาโคตรสำคัญนะ เออกระสุน copper จะ damage เก้าแล้วก็ ยิงแบบสองสองนัดนะฮะ ไอ้นี่คือยิงแบบสี่นัด แล้วก็ยิงแบบศูนย์จุดหกยิงเร็วขึ้นนะสิบแปด damage กาไฟกระสุนแม่งแพงมากเลยอะ <laughs> ถ้าเกิดเป็นน้ำจะยิงเร็วขึ้น ผมขุดน้ำมาให้มันไม่ได้อะแต่นี่เป็น homing ด้วยซิลิคอนเชี่ยโคตรโคตรโหดอะ ยิงแบบห้านัดด้วย แต่น่าจะเปลืองไม่ใช่น้อย อนาคตอาจจะเปลี่ยนกระสุนนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยว ว่าแต่ซิลิคอนมันทำได้หรือเปล่าวะ silicon smelter ใช้ เอ่อสองถ่านหินกับทราย เอ้ยมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะแต่มันใช้ไฟฟ้าด้วย คือถ่านหินค่อนข้างเยอะกับทรายค่อนข้างเยอะ ซึ่งทรายน่ะคือทั้งหมดนี่นะเป็นทราย ก็พอไหว แต่ถ่านหินมันไม่มีอะดิถ่านหินอยู่เนี่ยมันมันไกลไปมะ เพราะมันไกลไปว่ะที่จะถึงมาโยงมาถึงตรงนี้แต่มันก็น่าจะต้องทำว่ะ <laughs> ถ้าไม่ทำคนน่าจะแพ้นะฮะ จำเป็นต้องทำต้องโยงมานะฮะเพื่อผลิตไฟ โอเค copper ก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวผมจะไม่มีตัวกันในตอนแรกเดี๋ยวผมจะแตกซะก่อนที่มันจะมาถึงแล้วนะไม่ได้นะต้องกันก่อนนะฮะพื้นฐาน ชั่วคราวก่อน ยังไงสักเกมอย่างนี้มันต้องชั่วคราวอยู่แล้วแหละ โอเคยกมา เข้าก่อนชั่วคราว เดี๋ยวค่อยแก้นะ ตอนนี้ทุกอย่างมันเสร็จแล้วค่อยแก้ และเนื่องหมดต้องใช้ต้องไปผลิตเพิ่มด้วยเดี๋ยวก่อนอันนี้โอเคดีป่ะเนี่ย ยังพอส่งถึงอยู่นะน่าจะพอไหวแหละ แค่เว็บแรกมันคงไม่โหดนักหรอก ต้องมีเล่เข้าฐานก่อนว่าบ้านอยู่ไหนวะหาบ้านไม่เจอบ้านมันอยู่ไหนวะบ้านมันโคตรไกลเลยใช่แบบโคตรใหญ่ๆอะ เดี๋ยวว่าแต่ข้างล่างมันมีบุกปะวะ มันมีที่เดียวใช่ปะต้องเช็คชัวร์นะเดี๋ยวมันมีสองที่ผมจะซวย โอเคที่เดียวนะชัวร์นะมั่นใจไม่มีละ เออบ้านอยู่ไหนวะหาบ้านไม่เจอ <laughs> หาบ้านไม่เจอหลงทางไม่นะผมหลงทางบ้านผมอยู่ไหนวะ อ๋อนี่นะโอ้โหเชี่ยแม่งยังไกลแล้วมันอยู่ในจุดที่แบบอับสายตามากเลยเพราะว่ามันเอาแร่เข้ายากนะตอนเนี้ย โอ้โหถ่านหินโอ้โห <laughs> เรียกผมควรจะกันตรงนี้วะกันไม่ตรงนี้เลยอะแต่ก็ไม่น่าได้วะต้องกันตรงนู้นนะฮะ แต่เกิดผมกันตรงนี้ผมจะมีถ่านหินเยอะมากเลยอะในการป้องกันนะ ในการผลิตไฟเออผมว่าเอานี่ไปผลิตไฟเลยดีไหมเนี่ย ซึ่งผมควรจะโยงนี่ไปไว้ตรงนู้นนะเพื่อ เออโยงมาตัวเนี้ยเอามาผลิตไฟก่อนเอ้ยไม่ใช่เอามาเป็นกระสุนนะ มันก็ไม่จำเป็นว่ามีมันมีหลายก้อนที่ต้องโยงนะมันมีตรงเนี้ยตัวนี้ก็มีอีกตัวนี้ก็มีอีกเยอะแยะเลย เออน่าจะพอได้อยู่ตอนนี้พนักงาน copper เข้าฐานนะโอเคไม่มีอะไรมาก copper เข้าฐานมีตัวนี้นะโอเค เก็บซักก่อนที่มันจะเสียเวลามากๆนี้นะมันเสียเวลาไปเยอะแล้ว อย่างนี้ได้ทุกช่องนะเพราะมันเอาแร่ออกได้หมดเลยนะก็คือแผนนี้ดิได้ช่องเลยคุ้มเลยอะโคตรคุ้มอะตอนเนี้ย เออกำแพงสัก เออต่อสายโอเคสร้างซะ แหล่งผลิต copper แบบถาวรนะฮะที่จะอยู่แบบถาวรเลยแล้วก็เก็บแบบโคตรเก็บพื้นที่นะเพราะเดี๋ยวที่มันเต็มนะฮะ ส่วนตัวนี้มันไม่สร้างกันเลยเว้ยก็สร้างให้แล้วกันสร้างเองแล้วกันนะโอเคตัวนี้คงไม่ต้องสร้างเนาะมันน่าจะน้อยไปหน่อยนะฮะรีตัวนี้ก็น้อยไปหน่อยนะไม่น่าช่วยอะไรมาก แต่ของฟรีเนาะเก็บไว้ก็ได้มั้ง <laughs> ไม่เอาดีวะคือแร่มันแบบกระจัดกระจายมากเลยอะมันต้องขุดยากมากเลย เสร็จไปสองที่เลยนะ ไทเทเนียมเอาไปด้วยดีไหมไทเทเนียมเอาไปจะช่วยอะไรเปล่าวะ เอาไปเลยก็ได้กันเนาะมันน่าจะสร้างอะไรได้มากแหละ แล้วจุดที่อยู่โคตรโคตรสุดยอดอะ <laughs> จุดที่อยู่สุดๆเลยอะ แล้วมันสร้างไม่ได้วะ Better Deal Aquaman อ๋อ ที่ขุดกระจอกไปนะขุดไม่ได้นะต้องการที่ขุดแบบนี้นะ แบบนี้นะ ซึ่งมันก็เออก็แพงอะนะสร้างไม่ได้นะ ฉะนั้นได้แค่แค่สองก้อนตัวนี้นะฮะ แต่ก่อนมันมีปัญหาหรอกมีนิดหน่อยก็ยังดีก็ไม่มีนะฮะโยงไป อนาคตต้องโยงอยู่แล้วแหละก็โยงไปเลยนะฮะเอาแบบโคตรประหยัดที่เหมือนกัน ที่มีค่านะที่มันแคบ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวอันนี้มันมันไม่ได้มันไม่ได้อย่าอย่าส่งมาเพิ่มไม่ได้อย่ามาปนกันที่ไม่ชอบเท่าไหร่เลยอย่า โอเค ดูดีนะใช้ได้เลยมันมาแล้วไปดูด้วยเผื่อมันมีปัญหานะฮะ โหต้องเดินอย่างไกลกว่าจะถึง <laughs> เดินอย่างไกล เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยหาป้อมไม่เจอบ้าแล้วแย่แล้วป้อมอยู่ไหนวะเอาอย่างนี้นะเห็นสายตัวนี้อยู่ โอเคยังอะจบแล้วใช่ปะ ดูถ้าจะไหวนะฮะใช้ได้เลยอะ ผมว่าผมเปลี่ยนเลยดีกว่า ใช้ถ่านหินผลิตไฟเลยแล้วกัน เอ่อ โอเค ตัวนี้ผลิตไฟน่าจะพอไหวนะฮะ ส่วน steam generator เนี่ยผมสร้างไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่มีเอ่อไอ้น้ำนะฮะในการทำเป็นผลิตไฟอะไรเออผมไม่มีนะฉะนั้นก็คงต้องยกเลิกแผนการนี้ไปนะฮะ ซึ่งก็มันก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นะ แบตเตอรี่เอ่อแบตเตอรี่สักประมาณเท่านี้น่าจะพอเอาอยู่นะฮะ มันต้องให้บอกผมไม่รู้ไงเอาเดี๋ยวก่อนแล้วกันใส่ตัวแบตตัวหนึ่งตัวกลางเลยโอเค แล้วก็เอา node ตัวนี้ไป เอ่อ ทำเป็นกระสุนตัวนี้มีตัวนี้ต้องขุดถ่านหินแล้วมันมันได้ทรายด้วยเหมือนนะผมไม่รู้อะ ไม่ได้ดอกนี่ไม่ใช่ทรายนะโอเคทรายอยู่ตรงนี้นะฮะ อ๋อทรายจะเป็นแบบขีดขีดขีดอันนี้ไม่ใช่ทรายนะฮะโอ้ก็ ก็โอเคไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก <laughs> ดูก็พอจะดูออกอยู่นะฮะ นี่แหละเห็ดเหรอ <laughs> เห็ดไม่ทำอะไร ถ่านหินน้อยมากเลยอะจะพอเปล่าวะ ดูทรงมันจะไม่ค่อยพอไงไม่รู้แฮะ แย่จัง ต้องพอแหละต้องพอนะถ้าไม่พอคือผมจะผมจะตายนะใช่ต้องพอนะ สถานพอแน่ผมรับประกันนะ <laughs> กระสุนมันก็จะใช้กระสุนเป็นซิลิคอนใช่ปะ ผมจำชื่อกระสุนไม่ได้วะ น่าจะเป็นซิลิคอนนะโอ้โหใช้ lead ไม่เยอะด้วยว่ะยี่ห้าเองแต่ใช้ทองแดงค่อนข้างจะเยอะยี่ห้าเหมือนกัน <laughs> เออใช่ผมใช้กระสุนเป็นซิลิคอนนะฮะ ผมต้องทำยังไงวะเนี่ยจะวางได้อย่างถูกต้องเนี่ย ผมต้องเอา lead เพิ่มนะใช่ lead หมดอีกแล้วไม่ใช่ lead หมดดิ copper หมดนะฮะ กลับบ้านก่อน แต่ผมคิดว่าคิดมาแล้วนะฮะ ต้องตอบ part สองแน่เลยว่ะอีกรอบนึงนะไอ้ไอ้แบบเนี้ย เพราะว่าผมอัดมาแล้วห้าสิบนาทีนะใช่ถ้าเกิดผมดูบทห้าสิบนาทีนี่คนเบื่อตายเลย <laughs> คงจะไปต่อไม่ได้แล้วนะผมค่อนข้างจะ เสียเวลาไปเยอะแล้วเอาเป็นว่า เอาไว้ต่อ part ต่อไปนะ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งหน่อยนะฮะ โอเคก่อนจะจบนะฮะผมขอมาดูการเอ่อการป้องกันของบ้านผมก่อนนะแข็งแกร่งแค่ไหนนะฮะดูสิว่าแกจะสามารถบุกเข้ามาได้หรือไม่เยี่ยมยิงโดนแล้วนะฮะ ยังไหวอยู่นะยิงแล้วสวนโอเค easy นะสบายนะ โอเค เอาต่อ part หน้านะฮะ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ให้ผมหน่อยนะฮะ ก็ผมหวังว่า ก็ผมหวังว่าจะเจอทุกคนใหม่ในคลิปหน้านะฮะบายจ้า
Legends never die.